สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูเจ๊ตัดผักกันนะครับ ครับและคลิปนี้ผมก็จะขอให้เจ๊เป็นผู้ ตัดผักนะครับแล้วก็ขอเพื่อนๆทุกคนหลายๆคนที่ชอบดู การตัดผักก็ดูไปนะครับแต่ผมขออนุญาตนะครับใช้ พื้นที่ในคลิปนี้มาพูดเรื่อง ผักบุ้งใบเหลืองๆเพราะว่าช่วงนี้มีคนถามเข้ามาหลายคนนะครับครับผมเองก็ ความจริงผมก็ไม่ได้เก่งเก่งอะไรนะครับผมก็เหมือนเกษตรกรทั่วๆไปนะครับแต่ก็พอมีความรู้อยู่บ้างนิดหน่อยนะครับกับการที่ผักบุ้งใบเหลืองๆนะครับก็มีหลายคนถามเข้ามาครับก่อนอื่นผมคิดว่าผักบุ้งก็เหมือนกับพืชบนโลกใบนี้เหมือนกันนะครับเหมือนมะม่วง หรือพืชอะไรต่างๆที่เป็นพืชยืนต้นล้มลุกอะไรก็เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีการผลัดใบนะครับซึ่ง ใบเหลืองนั้นผมมองดูว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของผมก็เหมือนกันครับบางทีตัดไปถ้ายังไม่ตัดก็จะยังไม่เห็นแต่ถ้าพอตัดไปก็จะเริ่มเห็นใบเหลืองโผล่มานะครับ ครับก็ต้องแล้วแต่อาการนะครับบางครั้งก็อาจจะเป็นเพราะเหลืองเพราะ เขาผลัดใบทิ้งใบก็เป็นธรรมชาติของผักบุ้ง หรือใบเหลืองเพราะเป็นเชื้อรารากเน่าโคนเน่านะครับก่อนอื่นเราก็ต้องดูที่ผักบุ้งของเราก่อนด้วยนะครับว่า ช่วงที่เราปลูกเรามีโอกาสได้ตากให้ดินแห้งบ้างหรือเปล่านะครับถ้าตอนที่เราปลูกนะครับถ้าเป็นช่วงแล้งๆ นะครับ ถ้าเราตากได้ดินแห้งนะครับ โอกาสที่จะเป็นโรค รากเน่าโคนเน่านั้นก็น้อยนะครับแต่ถ้า เราปลูกแล้วไม่สามารถ ตากดินให้แห้งได้นะครับไม่แห้งเลยนะครับต้องพูดว่าไม่แห้งเลยโอกาสที่จะเป็นเชื้อราและรากเน่าโคนเน่าก็อาจเป็นไปได้นะครับใบก็อาจจะเหลือง ใบเหลืองอย่างเดียวไม่พอนะครับก็จะเป็นข้อที่ยอดเล็กๆนะครับรากก็ดำ อันนี้นะครับเป็นที่ระบบรากของผักบุ้งไม่ดีแน่นอนนะครับถ้าเหลืองแบบนี้ แล้วก็ยังมีใบเหลืองอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือช่วงที่เราใส่ปุ๋ยนะครับเราต้องสังเกตดูด้วยว่าที่เราใส่ปุ๋ยไปน้ำค้าง หรือน้ำฝนที่ตกลงมานะครับ ใบแห้งหรือยังผักบุ้งใบแห้งหรือยัง ถ้าผักบุ้งใบไม่แห้งนะครับเราใส่ปุ๋ยลงไปเพราะว่า ปุ๋ยนั้นมีความเค็มนะครับ บางทีผักบุ้งก็ใบไหม้แล้วก็เหลืองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เรามักจะพบอยู่เป็นประจำผมเองก็เป็นประจำครับ ถ้ารีบใส่ปุ๋ยแต่เช้าๆหรือฝนตกแล้วใบยังไม่ทันแห้งเราเอาปุ๋ยไปหว่านนะครับ บางครั้งก็รีบๆมีธุระอะไรก็รีบหว่านน้ำค้างหรือน้ำฝน ที่ติดอยู่ที่ใบผักบุ้งยังไม่แห้งนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งสาเหตุเช่นกันนะครับ นั่นก็คือเพลี้ยไฟลายแดงนะครับ อันนี้จะกินเป็นหลุมๆนะครับยกตัวอย่างเช่น ผักบุ้งของเราแถวหนึ่งมีความยาว10 วา ก็จะมีตรงนู้นหลุมหนึ่งตรงนี้หลุมหนึ่งเป็นหลุมๆนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนลองไป พลิกดูที่ใต้ใบนะครับ ตาเปล่าบางครั้งอาจจะมองแทบจะไม่เห็นเลย แต่ถ้าสายตายังดีๆอยู่นะครับ คนยังไม่ อายุมากจนเกินไปนะ ก็จะเห็นนะครับ เป็นตัวดำๆตัวเล็กๆนะครับ แบบนี้เขาจะมากินน้ำเลี้ยงที่ผักบุ้งหมด แล้วก็กินหนักนะครับ กินจนเป็นหลุมๆเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ เป็นโรคใบเหลืองๆนะครับ ก็มีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ ก็เราก็ต้อง ดูดีๆนะครับ แต่สำหรับช่วง นี้เราปลูกผักบุ้งไป แต่เราไม่สามารถตากดินให้แห้งได้นะครับ เพราะว่าฝนตกทุกวันอันนี้ก็ เป็นเหตุสุดวิสัยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ช่วงที่เราใส่ปุ๋ยฉีดยานะครับ เราอาจจะต้องมีใส่ฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนงแล้วก็เชื้อราบ้างครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ